สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับเตอร์ดินลำธาร ตัวเลขนำโชคครับแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ วันนี้เตอร์ดินลำธารก็จะมา ให้แนวทางกับตัวเลขนำโชคครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ งวดประจำ วันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือนเจ็ดครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้เราก็จะมี แนวทาง หกตัวครับหกตัวครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆเอาไป หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูครับ แนวทางรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ก็จะให้หกตัวครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ สำนักอื่นหรือเพจอื่นเขาให้แค่ สองตัวสามตัวครับแต่เตอร์ดินลำธารจัดหนักจัดเต็มให้ไปเลยครับหกตัวครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ อยากจะนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หกตัวแรกครับ เราก็จะให้ ไปที่หนึ่ง หนึ่งหลักแสนนะครับ ไม่ทราบว่าจะตรงกับตัวเลข ที่ มีอยู่ในใจของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ วันนี้จัดให้ไปเลยครับหกตัวเต็มๆครับ หนึ่งหลักแสน สี่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นแล้วก็สี่ครับ ตามไปด้วยสี่ครับ ก็จะได้หนึ่ง สี่สี่เก้าห้าหนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่เก้าห้าหนึ่งครับ ลองไปหาดูตามแผงลอตเตอรี่ครับ ว่าจะมีหรือเปล่าครับ ไม่แน่นะครับงวดนี้รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของคุณก็ได้ครับงวดนี้ครับรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของคุณก็ได้ครับ นี่ครับ หลักแสนนี่ให้ก็เน้นไปที่สี่เลยนะครับหลักแสนครับ นี่ก็เป็นแนวทางครับแนวทางตัวเลขนำโชคครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หลักแสนก็เน้นไปที่หนึ่งเลยครับหลักแสนครับ หลักหมื่นก็สี่ครับ ส่วนหลักพันนี่ก็สี่เหมือนเดิมครับ นี่ครับ หกตัวแถวที่สองก็คือหนึ่งสี่สี่แปดห้าหนึ่งครับหนึ่งสี่สี่แปดห้าหนึ่งครับ เราจัดให้แล้วครับหกตัวครับ สองตัวสามตัวมันน้อยไปครับ เตอร์ดินลำธารจัดให้เลยครับสี่ตัวครับ เอาจุกจุกช้ำๆไปเลยครับ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนี่ยก็เน้นไปที่ หนึ่งสี่สี่ครับ จัดให้ช้ำๆไปเลยครับงวดนี้ครับ ไปลองไปหา ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ ว่าจะหลงเหลือหรือเปล่าครับตามแผง สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ของเราไม่เหมือนใครครับ เราเล่นใหญ่เลยครับรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับหกตัวครับ แถวที่สามก็หนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าหนึ่งครับหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าหนึ่งครับ นี่ก็เพิ่งวันที่เก้าครับคิดว่าคงจะมีครับ คงจะเหลืออยู่นะครับ งวดนี้ครับ จัดชุดใหญ่ให้เลยครับ หลักแสนไปแล้วครับ หลักแสนนี่ก็เน้นไปที่หนึ่งครับ เราจัดให้ห้าแถวครับ ให้ไปหาดูนะครับรางวัลที่หนึ่งครับ นี่ครับ ไม่แน่นะครับ เศรษฐีคนใหม่อาจจะเป็นคุณก็ได้ครับงวดนี้ครับ แถวที่สี่นี่ก็หนึ่งสี่สี่หกห้าหนึ่งครับหนึ่งสี่สี่หกห้าหนึ่ง คือเราไล่ไปเลยครับ จัดให้จุกๆไปเลยครับงวดนี้ครับ คิดว่ามาแน่ครับงวดนี้ครับมาแน่ครับ นี่ครับ ตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารครับซึ่งกลั่นกรองออกมาแล้วครับ มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะครับ ไม่มีหลายตัวเหมือนคนอื่นเขาครับมีแค่นี้นะครับ บางเพจบางสำนักอื่นนี้ หลายตัวครับเลือกไม่ถูกครับ แต่ของเรานี่ครับ มีไม่เยอะครับ แถวที่ห้าก็หนึ่งสี่สี่สี่ห้าหนึ่งครับหนึ่งสี่สี่สี่ห้าหนึ่งครับ และอีกห้า ห้าชุดครับ ห้าชุดห้าแถวนี้ก็มีครับ ห้าชุดห้าแถวรองลงมาครับ จัดไปเลยครับงวดนี้ครับ ถ้าคนไหนหาซื้อได้ก็มีสิทธิ์ครับงวดนี้ถ้าหาซื้อได้ครับ มีสิทธิ์ได้เป็นเศรษฐีครับงวดนี้ครับ นี่ก็เป็นชุดที่สองครับ อยากให้เพื่อนๆไปพี่ๆไปลองหาดูนะครับ ถ้าคนไหนหาได้ก็ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ เศรษฐีคนใหม่นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ หลักแสนของ ชุดที่สองครับหลักแสนครับก็คือศูนย์นะครับ หลักแสนนี่ครับ สองชุดนี้ละคือเรากลั่นกรองมาอย่างดีแล้วครับ อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่หลงไหลในตัวเลขลองไปเสี่ยงดูนะครับลองไปเสี่ยงดูครับ ไม่เสียหายครับ ชอบตัวไหนก็ เน้นๆไปที่ตัวนั้นเลยครับ รับรองครับ งวดนี้ครับ เศรษฐีคนใหม่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ จัดให้หกตัวไปเลยครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าตัวไหนตรงใจกับ ถ้าตัวเลขตัวไหนตรงใจกับ เพื่อนๆที่มีอยู่ในใจแล้วก็จัดเลยครับ รออะไรครับ วันนี้ก็ วันที่เก้าจะเข้าวันที่สิบแล้วนะครับ ถ้าใกล้วัน เท่าไหร่นี่ก็จะหายากครับหกตัวนี่หายากครับ เราให้เน้นๆไปเลยครับ หกตัวครับ งวดนี้มาแน่ครับงวดนี้ครับ แต่ต้องหาซื้อให้ได้นะครับ ต้องหาซื้อให้ได้ว่า หกตัวที่เตอร์ดินลำธาร ลงไปให้นี้ ไม่รู้จะหมดหรือยังครับ คนไหนที่มี แอปกระเป๋าตังค์นี้ก็คงจะหาง่ายครับ แต่ถ้าจะให้ไปเดินไปซื้อตามแผงลอตเตอรี่นี่ก็คงหายากครับ จัดช่ำๆจุกๆให้ไปเลยครับ หกตัวครับ หกตัวตรงๆนะครับ สำหรับชุดที่สองนี่ก็หลักแสนนี่ก็ศูนย์ครับ หลักหมื่นก็เก้าครับ หลักพันนี่ก็สี่ครับหลักร้อยนี่ก็สี่ หลักหน่วยนี่ก็ศูนย์ สรุปแล้วก็คือ ให้เน้นไปที่ศูนย์เก้าครับ ชุดที่สองนะครับเน้นไปที่ศูนย์เก้า ถ้าคุณพี่ท่านใดไม่มั่นใจก็ไล่ไปเลยครับตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้าไปเลยครับ สามตัวครับ แอดติดผิดนะครับ นี่ครับ เน้นไปเลยครับงวดนี้ครับเน้นไปเลยครับ สำหรับ พี่ท่านใดที่ ไม่อยากได้หกตัวก็สามารถนำไป สามตัวไป เสี่ยงโชคดูก็ได้ครับสามตัวครับสามตัวให้ให้เน้นไปที่ตัวท้ายนะครับ ห้าหนึ่งกับศูนย์เก้านะครับ สามตัวก็ เก้าห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนชุดสองนี้ก็สี่ศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า และก็ห้าศูนย์เก้านะครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมนี้ก็ แล้วก็มีให้ตัวเลขก็มีให้แค่นี้ครับมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะครับมีให้เน้นๆเลยครับ เรา เน้นให้ได้แค่นี้ครับ ให้เยอะกว่านี้ไม่ได้ครับ ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ลองไปงวดถัดไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะสรุป ให้ดูนะครับเนี่ย ชุดแรกก็ ลองไปหาซื้อดูนะครับชุดแรกครับ หนึ่งสี่สี่เก้าห้าหนึ่งนะครับลองไปหาดูครับหนึ่งสี่สี่เก้าห้าหนึ่งไม่แน่นะครับ รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของคนก็ได้ครับ หนึ่งสี่สี่เก้าห้าหนึ่งครับ ส่วนแถวที่สองก็หนึ่งสี่สี่แปดห้าหนึ่งครับคือเราจะเปลี่ยนแค่หลักร้อยครับหลักร้อยครับเพราะ ตัวเลขนำโชคของเรานี้ส่วนมากนี้ หลักร้อยนี้ จะขึ้นจะลงนะครับจะเป็นขึ้นขึ้นลงลงจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับ ถ้าจะให้ดีเราไล่ไปเลยครับ หนึ่งสี่สี่ ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สี่สองห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สี่สามห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สี่สี่ห้าหนึ่งไล่ไปจนจนถึงเก้าห้าหนึ่งเลยครับ สำหรับตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารก็ มีให้กับ เพื่อนๆพี่ๆได้นำไปเสี่ยงโชคแค่นี้แหละครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและ การเสี่ยงนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับงวด ประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ เรามา เอาตัวเลขนำโชคนี้ไปลองเสี่ยงโชคด้วยกันนะครับ ว่าใครจะมีโชคใหญ่ครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับ งวดหน้าครับ ขอให้ทุกคน โชคดีถูกรางวัลใหญ่ครับผม